โยมช่างภาพดับเทียนตรงตุ้มเลย ไม่มีคนเฝ้า ไม่มีคนเฝ้าแล้ว นิมนต์ครับ ทุกรูปเลยครับเข้าสู่อุโบสถทั้งหมดเลยครับ ถ้าล้นออกมาข้างนอกก็ก็จะได้รู้ว่าล้นก็จะได้ยืนอยู่ด้านนอก ในเมืองเมื่อวานฝนตกนะวันนี้ ก็ยังไม่แน่ว่าจะตกมาถึงบ้านเราไหม เป็นพระวินัยบัญญัติ ที่ให้พระสงฆ์เมื่อกำหนดเขตวัดเขตอุโบสถแล้ว ก็จะต้องสวดถอนเพื่อไม่ให้ไปทับที่ของผู้อื่น ของผู้อื่นในที่นี้ก็คือหมายถึงตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เป็นต้นมา เพราะว่า พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็มีคน